นะครับ ในส่วนของรูปแบบตัวจุดตัดของแม่น้ำบางปะกงเองเนี่ยก็จะออกแบบลักษณะของโครงสร้างสะพานที่เรียกว่าสะพานแบบคานขึงนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้ชื่อว่าเอตาโดสนะครับก็เป็นลักษณะของสะพานที่เป็นลักษณะมีเสานะครับแล้วก็มีสลิงขึงข้างนะครับ โดยรูปแบบนี้ของตัวโครงการที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็น รูปแบบที่เรียกว่า double plane ก็คือมีเสาสองต้นขึ้นอยู่เป็นด้านข้างนะครับก็คือรูปแบบนี้ตามรูปที่เห็นที่โชว์ให้เห็นนะครับ นี่คือรูปแบบของตัวสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ในส่วนของเส้นทางตัวการสัญจรเนี่ยก็มีการออกแบบตัวสะพานไว้ขนาด4ช่องจราจรนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะตีเส้นไว้ที่3ช่องจราจรสามารถขยายในอนาคตในส่วนของตัวสะพานเนี่ยรองรับเป็น4ช่องจราจรในอนาคตได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของทางเดินเท้าตลอดแนวเส้นทางโครงการตรงตัวสะพานนะครับ มีในส่วนของจุดกลับรถนะครับทั้งสองฝั่งนะครับของสองฝั่งก็มีจุดกลับรถทั้งสองด้านนะครับ นี่คือรูปแบบของสถาปัตยกรรมของตัวสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับที่มีการออกแบบเอาไว้นะครับก็สอดรับกับตัวที่ออกแบบของทางลอดเมื่อกี้ที่ทางพี่กฤษณาได้นำเรียนเอาไว้นะครับก็เป็นลักษณะของแท่นเทียงนะครับ ในส่วนของสะพานข้ามทางรถไฟเองเนี่ยในตัวโครงการได้นำเรียนไปแล้วมีจุดตัดทางรถไฟ3จุดขอโทษครับ2จุดนะครับก็คือบริเวณจุดส่วนที่1ก็คือตัดบริเวณใกล้ๆกับที่ผมได้นำเรียนก็คือทางแยกต่างระดับ315นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของจุดที่2เนี่ยก็จะอยู่บริเวณทางด้าน เหนือนะครับก็ตรงนี้ทั้ง2จุดก็จะออกแบบเป็นสะพานลักษณะของ balance นะครับก็คือคานสมดุลก็การยืดสมดุลก็คือยกข้ามสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ตำแหน่งด่านชั่งตรงนี้ก็คืออยู่บริเวณต่างที่เมื่อกี้ทางพี่กฤษณาได้นำเรียนเอาไว้ก็คือจะมีตำแหน่งด่านชั่งบริเวณด้านหลังด่านชั่งเนี่ยก็จะมีในเรื่องของถนนที่เพื่อ ให้ทางพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังของด่านชั่งเนี่ยสามารถเชื่อมถนนเข้ามาได้นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่กฤษณาอาจจะนำเรียนรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ครับโดยตำแหน่งของด่านชั่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณกมที่42บวก350นะครับ รูปแบบของด่านชั่งนะครับ รูปแบบของด่านชั่ง นะครับ ในส่วนของจุดกลับรถเมื่อกี้ได้มีการนำเสนอไปแล้วว่าจุดกลับรถเนี่ยมี17แห่งใหญ่กลับได้9แห่งนะครับแล้วก็มีรถขนาดเล็กกลับได้8แห่งนะครับแต่ยังอาจจะไม่เห็นภาพ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตนำเรียนให้เห็นภาพก็คือไล่ไปเลยทั้ง17จุดจะได้เห็นภาพว่าแต่ละจุดเนี่ยถ้าท่านใช้เส้นทางเนี่ยท่านอยู่บริเวณนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสัญจรใช้จุดกลับรถตรงไหนได้บ้างนะครับ โดยจุดแรกเนี่ยก็คือเป็นสะพานข้ามคลองชวดสนามช้างนะครับเป็นสะพานยกข้ามก็คือแนวเส้นทางโครงการยกข้ามตัวคลองชวดสนามช้างนะครับความสูงช่องลอดที่ 3.2 เมตรนะครับ จุดถัดไปผมขออนุญาตตอนนี้นะทางด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นไปพนมสารคามนะครับทางนี้พนมสารคามฝั่งนี้คือ ชลบุรีนะครับไปทาง314ทางนี้ไป304นะครับจะได้เห็นภาพตรงกันนะครับ จุดที่2เนี่ยพอเราวิ่งไปเนี่ยเราจะตัดถนนเส้นหนึ่งก็คือถนนแยก304วัดราชสัทธาธรรมก็คือถนนเส้นนี้ นะครับถนนเส้นนี้ พอเราทำโครงการเราเนี่ยก็ออกแบบเป็นสะพานยกข้ามและใต้สะพานนี้เป็นลักษณะของวงเวียนนะครับเนื่องจากว่าพอเรามีสะพานถนนเส้นนี้บริเวณนั้นจะมีถนนท้องถิ่นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้ปัจจุบันมันก็แค่3แยก นะครับเราก็ยังมีการปรับในเรื่องของรูปแบบการสัญจรใหม่นะครับเป็นลักษณะของวงเวียนใต้โครงสร้างสะพานก็รถทิศแต่ละทิศทางนี้ก็สามารถมาเข้าวงเวียนแล้วก็หมุนทิศทางไปได้ในทุกจุดรวมถึงกลับรถได้นะครับจุดนี้เป็นจุดกลับรถขนาดใหญ่ที่ความสูงขนาดของความสูง5.50 เมตรนะครับโดยเฉลี่ยจุดกลับรถของเราเนี่ยเรามีระยะทาง30กิโลเมตรจุดกลับรถเรามี17แห่งก็เฉลี่ยประมาณไม่เกิน2กิโลแล้วก็มีจุดกลับรถ1แห่งนะครับก็ในส่วนของรถใหญ่เนี่ยก็ประมาณสัก5กิโลก็จะมีจุดรถใหญ่1แห่งโดยประมาณนะครับตัวเลขโดยประมาณนะครับก็เห็นว่าเรามีจุดกลับรถค่อนข้างพอสมควรที่พอสมควรแต่ว่าจุดกลับรถของเราเนี่ยเป็นจุดไม่มีจุดกลับรถระดับดินเลยนะครับทั้งโครงการ30กิโลนะครับ จุดที่3นะครับก็คือพอเราวิ่งไปก็จะมีตัดถนนในเรียกที่ถนนที่เรียกว่าถนนดอนทรายแหลมประดู่นะครับลักษณะก็คล้ายๆกันก็ออกแบบเป็นลักษณะของวงเวียนแล้วก็มีจุดกลับรถได้แล้วก็ตัวถนนโครงการยกข้าม นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตัวโครงการเนี่ยแถวตำบลดอนทรายก็จะมีตัวบ่อขุดที่เป็นที่ทำประปาของชุมชนเนี่ยก็จะมีการยกข้ามตัวบ่อขุดตรงนั้นเองเนี่ย ก็จะมีลักษณะของตัวยกข้ามแล้วด้านใต้เนี่ยเราข้ามจุดกลับรถนะครับจุดกลับรถทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงทางแยกต่างระดับตรงหนองบัวเองเนี่ยครับพอเราวิ่งมาเนี่ยก่อนที่ข้ามทางรถไฟเองเนี่ยเรายกสะพานข้ามด้านใต้เนี่ยก่อนถึงทางรถไฟเราต้องทำจุดกลับรถให้1จุดนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือพอข้ามมาจากทางหลวงหมายเลข315เองเนี่ย ที่มาจากทาง ชลบุรีเองเนี่ยเราก็ทำจุดกลับรถให้นะครับพอเลยไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีจุดกลับรถตั้งแต่เกือบมาอีก1จุดนะครับเพื่อรับรถที่จะเลี้ยวขวากลับเข้าไปสู่ที่พนมสารคามนะครับนี่คือรูปแบบจุดกลับรถตรงบริเวณจุดที่5นะครับ ในส่วนของจุดที่6เนี่ยก็คือบริเวณใต้สะพานข้ามคลองหนองบัวนะครับตรงนั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่3.20 เมตรนะครับก็เป็นจุดรถเนื่องจากตรงนี้ปัจจุบันเองในถนนเลียบคลองหนองบัวนะครับแล้วก็มีจุดกลับรถทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับให้ความสูงสำหรับรถเล็กนะครับ ถัดไปนะครับก็รถเล็กเช่นเดียวกันนะครับสะพานข้ามคลองทุ่งช้างนะครับก็เป็นจุดกลับรถทั้งสองฝั่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณที่ผมได้นำเรียนไปแล้วก็คือ ใต้แม่น้ำบางปะกงใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเองก็จะมีกลับรถนะครับทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งจุดกลับรถนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดถนนท้องถิ่นนะครับอยู่บริเวณจากบางปะกงวิ่งจะไปชนกับทางหลวง314จะมีถนนเส้นหนึ่งเป็นถนนท้องถิ่นที่โครงการตัดผ่านพอดีตรงนั้นไม่มีชื่อนะครับก็จะเป็นจุดกลับรถในลักษณะขนาดเล็กเช่นเดียวกันโดยเรายกค่าถนนท้องถิ่นนะครับดังกล่าวนะครับพอไปจุดสุดท้ายเองเนี่ยก็เป็นจุดกลับรถที่ทางบริเวณจุดตัด ทางแยกของผมก็คือประเวศ1ก็จะมีจุดกลับรถเช่นเดียวกันนะครับตรงนั้นเป็นรถใหญ่ที่5 เมตร 50นะครับ ในส่วนของถัดไปนะขออนุญาตให้ทางพี่กฤษดานำเรียนนิดนึง